โทษนะพี่นพ
ครับ
โทษจากใจจริงไอ้เฮียนี่น่าจะแพงกว่าไอ้เฮียนี่นะครับ <laughs> หมดเนี่ยนะ
200,000
บ้านไม่แตกแน่นะ
ทางบ้านโอเคไหม
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกนะพี่
Nismo ที่พี่ซื้อวันนี้แล้วมาไม่ทันที่พี่เดินหงุดหงิดงุ่นง่านจะเดินเตะกองทรายอยู่ตรงนี้
390,000
300,000
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า เมื่อไม่ใย ดี
ฮัลโหลว่าไง
พี่นพคุยโทรศัพท์
หน้า 33 เมตรมันเป็นไม้ระแนงนะไม่ใช่ไม้รั้ว
ให้ดีนะแขกรับเชิญ พวกกัน
หน้า33 เมตร
33เนี่ย บ้านนักธุรกิจต้องอย่างนี้เว้ย นักธุรกิจต้องอย่างนี้
ธุรกิจตรงนี้
วางหูยัง
มา
วางหูแล้ว
โอ้โหละ
พอ record ไปแล้วพี่ไม่ทันหรอกหน้า33อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมเข้าสู่รายการรถ ทางไหนกันแน่
ขวาก่อนพี่
ขวาก่อนนะโอเคพร้อมนะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
รถ
รถบานปลาย รถบานปลายขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามนะครับชอบกันมากเลยช่วงนี้สนับสนุนโดย
ครับผม อัลฟาเทคครับกล่องซูเปอร์สตอมแล้วก็คันเร่งไฟฟ้า
สปาร์ค 3ส่วนสปอนเซอร์อื่นจะเข้ายินดีนะครับ
ปาร์คฟรี ใช่ครับตอนนี้ทำมีวงหมดไปเยอะยัง
หมดเยอะแล้วช่วงนี้ร้อนเงินนะครับ YouTube ก็โดนปิดไอ้ Facebook ก็โดนปิดกั้น
เอ้ยฝากท่านผู้ชมหน่อยไหมบอกให้แบบช่วยเข้าไปดูใน
นะครับ
Facebook หน่อย
ช่วยแชร์ช่วยแชร์ช่วยไลค์หน่อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวระหว่างเราพูดช่วยแชร์ช่วยไลค์วันนี้รถบานปลายเราพามาอยู่ที่รังสิต
รังสิตคลอง3
คลอง3มาหาพี่ชายเรา
เราเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
อยากมาเลยจริงๆไม่อยากขายรถหรอก
ใช่ ไม่มึงอยากมากินข้าว
อยากกินข้าวฟรี พี่นพครับสวัสดีครับพี่นพครับเรียนเชิญครับพี่นพตรงกลางเลยครับผมก่อนเราจะบานไปพี่เอาชัดเจนครับเพราะว่ากรณีศึกษาจากเทปที่แล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะ
เราเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
วันนี้ออกรายการบ้านไม่แตกนะครับ
ไม่แตกไม่แตก
เพราะว่าสปูนแตกไปแล้วหนึ่งครับ ตอนนี้นอนโซฟากับหมาแล้ว
ก็บอกไปโกหกกับเมียว่าซื้อมา30,000พี่บอกในเทป300,000
เรียบร้อยเกมเลย
เรียบร้อยบ้านแตก
ใครดูพี่นพนะครับใน X Auto Sport ก็จะรู้
ใช่
แล้วก็มีโอ้โหเจ้าพ่อ Skyline เจ้าพ่อรถหายากเขาเรียกว่าเจ้าพ่อ
เยอะ
JDM
90
90 เราก็เลยนั่งพินิจพิเคราะห์ครับคันที่รถพี่นพบานปลายที่สุดคือรถอะไรพี่นพบอก R33 พี่สิน้อง
นี่
คันนี้เลย
คันนี้เลยครับคันนี้เลย
คันนี้
นี่คือ R33 GTR
V-Spec ซีรีส์3
V มันมีกี่ซีรีส์
3ซีรีส์
นี่คือสุดท้าย
3ซีรีส์
ซีรีส์สุดท้าย
ก่อนจะเป็น R34
เป็น R34
คันนี้เป็นรถแท้หรือรถจดหรือรถ
รถโปรโมกงศูนย์
BCNR
BCNR
33 รหัสซีรีส์3คือรหัสเลขตัวถังต่อจากรหัส BCNR มันจะขึ้นด้วยเลข 3คือซีรีส์3ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกอะไรนะเกนกิเกนโกเซนกิก็อะไรไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูกสภาพนี้รถ
ครับ
standard R33 เอาราคาวันนี้เลยนะไม่เอาราคาก่อนหน้านี้ไม่เอาราคาที่พี่ซื้อ
อ่า วันนี้เลย ใช่
เอาวันนี้เลยเขาซื้อขาย standard กันเท่าไหร่
เดิมๆ standard นะฮะ GTR แท้ๆเนี่ยถ้าไม่ใช่ V-Spec เนี่ยประมาณเกือบ7 ล้าน
ไปแล้วที่เราบอกราคาไปอ่ะ
ไอ้คันนั้นน่ะมันคือ BCNR แท้แต่เลขตัวถัง
เออ
ใช
มันไม่ใช่พี่นพก็
่
อ่า
รู้ยังไงคนเล่นรถมันก็ต้องตีว่าเป็น GTS
เป็น GTS
อ่า
สมมติที่ต่างไม่ใช่คันนี้นะต่อให้รถ R33 คันนี้สมมุตินะ
อ่า
เป็น GTS
อืม
แต่คอจิ้งหรีดเป็น BCNR
อ่า
มันก็ตีรวมว่าเป็น BCNR นะเว้ย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เข้าใจความหมายป่ะ
เข้าใจ
พี่นพรู้มาก่อนเลี่ยงภาษีกัน
ใช่
รถ R เอาเข้ามาจ่ายภาษีเท่าไหร่อ่ะประเทศไทยถ้ามันเกินกี่ cc เข้าไปมันก็จะคูณเท่าไหร่ใช่ไหมเขาก็เลยเปลี่ยนคอจิ้งหรีดกันแต่ปัจจุบันทำไม่ได้แล้วนะมี
อืม อืม อ่า
GTS ซื้ออยู่ที่บ้าน
อ่า
แล้วเมื่อก่อนรถเอาเข้ามาได้ทั้งคันแอบเอาเข้าตู้คอนเทนเนอร์มา
อ่า
ก็ทำอะไรก็ดีวะมองซ้ายมองขวา
<laughs> ไม่รู้ทำอะไรดี
อืม
ก็จ้างช่างมาเลาะออกแล้วก็ไปสลับแต่รถพวกนั้นเนี่ยสุดท้ายก็จะถูกจับ
อ่า
แล้วเข้าไปอยู่ในศุลกากร
อ่าฮะ
แล้วก็ถูกประมูลออกมาถูกไหมพี่นพ
อ่า
ใช่
แล้วไปรถเขาเรียกว่าการฟอกอ่ะปัจจุบันฮิตฟอกเงิน
อ่าฮะ
สมัยก่อนฮิตฟอกรถ
ฟอกรถ
ฟอกรถ
7 ล้านบาท
โอเคเดิมๆ7 ล้าน
สารตั้งต้นนะพี่นพจะพี่ดินขึ้นนะ7 ล้านตั้งต้น
7 ล้าน
ไม่มีของด้วยครับ
ไม่มีของไม่มีของต่อไปเอาภายนอกก่อนนะ
อ่ะ จะเป็น 400R ของ R33 มันต้องเริ่มจากอันไหนก่อนพี่
ทรงหาทรงตัวเองให้เจอก่อนว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้แต่ส่วนตัวผมชอบ
อ่าหาทรง อ่า
Nismo 400R
อื ม
ต้องชอบแหละ ต้องชอบแหละพี่
ต้องชอบแหละใช่ไหม
โอ้พี่ Nismo ทั้งนั้นเลย
ต้องชอบแบบ Nismo Man อ่ะ
อ่า
400R มันจะประกอบด้วยฝากระโปรง
อ่า
ครับ
กันชน
อ่า
ชน
โป่ง4ชิ้น
โป่งสี่ชิ้น
สเกิร์ตข้าง
อ่า
ครับ
หางหลัง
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 กันชนหลัง
อ่าฮะ
ล้อ
ล้อ
เบรก
อ่า
สติกเกอร์เพจบอกตัวถังรถ
โอเค ครับ
10 อย่างเริ่มจากฝากระโปรงก่อน
ฝากระโปรง
ฝากระโปรงก่อน
ชัดชุดตรงหน้าเราเลยฝากระโปรง 400R ราคาตอนนี้เลย
ณตอนนี้
ล้านหนึ่งยังไม่มีคนขายเลยครับตอนนี้
ไอ้บานนั้นน่ะ
นี่ครับไอ้นั่นครับนั่นครับ
อันนั้นนะคืออันนั้นนะ
ล้านบาทจริงๆนะท่านผู้ชม
ล้านบาทจริงๆ
ท่านเข้าไปดูใน Yahoo Auction ได้
อืม
มันราคานี้จริงๆค่าขนส่ง
เออ
ค่าแพ็คกว่าจะมาถึงเรา
ใช่ ใช่
รถพวกเรา4 คันซื้อได้หมดเลยฝากระโปรงรวมนี่ไหม
ที่ต่อไป
ไม่รวมครับไม่รวมจมูกไม่รวม
ฮะ
จมูกอีกกี่บาทครับ
30,000กว่าบาท
จมูกเนี่ยนะ
จมูกก็โง่อย่างเงี้ยแหละครับผมส่วนใหญ่
โอ้โห
ของแท้จะมีน็อตยิงข้างล่างอะไรเรียบร้อยน็อตยึด
เออผมก็เลยจะถามเลยคือของแท้คือมันจะมีน็อตยิงอยู่ข้างล่าง
ใช่น็อตยึดต้องเจาะฝากระโปรง
ไฟหน้าครับ
ไฟหน้า
โอ้โหไฟหน้า
เอามือสองก่อน
มือสอง
มือสองบ้านเราไม่ต่ำกว่า150,000ยังหาไม่ได้เลยนะครับยัง
หาไม่ได้ด้วย
150,000 หาไม่ได้
หาไม่ได้ 150,000 หาไม่ได้
ถึงได้ก็เหลืองๆหน่อย
ต้องไปล้างอีก
ต้องเอามาล้างหน่อยมือหนึ่งเลยสั่งวันนี้เสี้ยนๆเลย
300,000กว่าก็ ยังไม่ได้อยู่ ยังไม่มั่นใจ
อันนี้ใหม่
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 ใหม่
ไฟหน้า300,000ตอนกูซื้อ 90,000 ก็แพงแล้วนะ
ใช่ ใช่
จำได้
ตอนไปทำก็เสียวเหมือนกัน
ยังไม่รวมชุดซีนอนนะครับ
ยังไม่รวม
คือราคา150,000มือสองหรือ300,000มือหนึ่งคือแค่โคมซ้ายขวา
อืม อ่า
ครับ
ไม่รวมกล่องซีนอน
มีซีนอนอีก
ถ้าฉลาดท่านไปเอากล่องซีนอน350 ZX เอ้ย 350Z มาใส่แม่งกล่องเดียวกัน
อ่ะฮะ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดท่านซื้อเบิกก็ประมาณสัก
ใช้ด้วยกันได้
40,000 ป่ะกล่องซีนอน 40,000 มันเป็นใบซีนอนอ่ะกระจังนี้มันเหมือนมัน
ครับ ซีนอนซีหนึ่ง
กระจังเหมือนเดิมไหมพี่
กระจังเหมือนไหมเหมือนปกติไหม
เหมือนครับเหมือนเดิม GDR
อ๋อกระจังปกติ
อ๋อ
กระจังไม่กี่บาท
ปกติ
ไม่กี่บาท
ไม่กี่บาทกันชนหน้าครับ
กันชนหน้า
ตอนนี้เลิกผลิตแล้วนะครับไม่มีแล้วด้วยดิสคอนแล้วด้วย
ดิสคอนแล้วด้วย
80,000
โทษนะพี่นพ
ครับ
โทษจากใจจริง ขอหยาบนะครับขอหยาบไปเลยไอ้เฮียนี่น่าจะแพงกว่าไอ้เฮียนี่นะครับ
เออ
ไอ้นี่มันบ่งบอกถึงความเป็น 400R เลยนะ
ใช่
ใช่
รวมไหมนี่ไหมคาร์บอนนี่ไหมรวมไหม
นี่คือ
ยังไม่รวมครับไม่รวมยังไม่รวม
เอารวมหมดเลยกันชน
อ่ะคาร์บอน
จมูกคาร์บอน
ลิ้น
ไฟ
ด้วย
ลิ้นด้วยอ่ะ
ประมาณ 200,000
หมดเนี่ยนะ
200,000
บ้านไม่แตกแน่นะ
ทางบ้านโอเคไหม
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แต่นะพี่
พี่รู้เปล่าแค่ชุดหัวเนี่ย
เออ
ซื้อรถโตได้คันแล้ว
ได้คันหนึ่งแล้ว
พี่ซื้อมาเมื่อประมาณ 6-7 ปีแล้วทั้งคันนะยังเกือบล้านเลยทั้งชุดแต่งมันณปัจจุบันนี้มันขึ้นไปถึงไหนแล้ว
อืม เออ
ท่านผู้ชมชอบพิมพ์ว่า ปั่น
อันนี้เรื่องจริงครับ
คือมันก็ใช่แหละในมุมผมแต่ท่านต้องเข้าใจ demand อย่าง supply แม่งเรื่องแม่งคือตรรกะง่ายๆเลย
ใช่ เออ
ข้างหน้าเสร็จแล้ว
น่าเสร็จแล้ว
ประมาณข้างๆโป่งน่าจะมี2ชิ้น1กับ2
เสร็จแล้ว มันจะมาทั้งเซตเลย
อ่ะทั้งเซตอ่ะทั้งเซตทั้งเซต
ทั้งเซตเลย ทั้งเซต6ชิ้นหน้าหลังเรียบร้อย 35,000 ตรงเลย
เอ้ยอันนี้รับได้อันนี้รับได้
ได้เฮ้ยถือโอเค
แต่ 35,000 วันนี้มีตังก็ไม่มี
ต้องรอจังหวะ
ถามแบบ คนเบี้ยน้อยหอยน้อยเลยแต่มี33ก๊อปมีขายไหม
อืม
บ้านเรามีไหมน่าจะมี
อืม
แต่ต้องดูรายละเอียดด้วยว่าระยะอะไรเงี้ย
มันถูกไหม
มันกี่เซนอะไรอย่างนี้ที่ต่างไล่ลงมามันจะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนแน่ๆ
อ่าถูก
เจ้าต่อท่านผู้ชมก่อนลืมบอกออกตัวรถคันนี้ท่านผู้ชมเห็นในภาพ อาจจะดูสวยนะครับแต่ถ้าคนบ้ารถดูผ่านภาพแม่งดูรู้รถคันนี้
เออ
fitting อะไรยังไม่เรียบร้อย
ใช่
ใช่
เพราะวันนี้เพื่อการถ่ายทำรถจะอยู่อู่ถ่ายทำเสร็จจะกลับไปอู่
เอามาถ่ายก่อน ใช่ ไปทำไป
ไปทำเครื่องเสร็จแล้วส่งอู่สี
ขั้น
จัด fitment อีก
ต่อ
ตอนสุดท้ายแล้ว
ที
โป่งเรียบร้อยสเกิร์ตข้างครับคู่หนึ่ง
สเกิร์ตข้าง
คู่หนึ่งมันจะมาพร้อมกับตรงประตูด้วยนะตัวนี้สำคัญจะตกม้าตายกันเยอะถ้าไม่เบิกตัวนี้มันจะไม่ให้ตัวนี้ด้วยญี่ปุ่น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกี่บาท
80,000
80,000อันนี้เบิกใหม่เลยพี่บ๊อบ
ของแท้มันจะมียางเยงอะไรมาให้ด้วยเรียบร้อยอันนี้เบิกอันนี้เบิก
ยางช่างแม่งเหรอพี่ ยางไม่กี่บาทหรอก
คือเบิกใหม่เลยใช่ไหม
เบิกใหม่เบิกใหม่
สเกิร์ตข้าง80,000
ก็
ล้อแม็ก
ล้อแม็ก
โอ้โหล้อ
GT1 ปิดเป็นอะไร GT1 GT2
ไอ้เหี้ยต้องเพชรด้วย
มันต่างกันยังไง
อันแรกเลยถ้า GT1 นะครับจุ๊บมันจะอยู่ข้างนอกตรงขอบ
จุบนอก
อ่า
แต่ถ้า GT2 เนี่ยจุ๊บมันจะอยู่ตรงก้าน
จุบท้อง
ตรงท้องมัน
อ๋อ
และ GT1 กับ GT2 GT1 ออฟมันจะหุบเข้าไปข้างในแต่ถ้า GT2 ปุ๊บออฟมันจะตรงลงมาอย่างนี้เลย
อ๋อ
อ๋อก้านมันจะตรงมากกว่า
ก้านตรง
ขอบอะไรนะขอบ
ขอบ
18
18 กว้าง
18 กว้าง 10
กว้าง
10
ออฟ
10 ออฟ
ออฟ
20 ใช่
20
20ราคา มือสองก่อน
เอามือสองก่อน
มือสองก่อน
350,000ยังไม่เห็นของ นะ
วันนี้เศรษฐีโก้มีตังครับเพิ่งถูกหวยดิจิตอลรัฐบาลมา
เออ 16 ล้าน
เกินด้วย100 กว่าล้าน
อ๋อ100 กว่าล้านเลยเหรอ
ถ้าถูก 16 ล้านซื้อ300,000แถวบ้านเรียกควาย
อ่ะ100 กว่าล้าน
ถูก100 กว่าล้านอยากได้ของใหม่มานอนอยู่บ้านอยากแกะกล่องแล้วเอาจมูกไปดม
ญี่ปุ่นยาฮูตอนนี้ไม่ต่ำกว่า 6-7 แสน
บาท
บาท
บาทไทย
ยังไม่รวมส่งมานี่
ยังไม่รวมส่งมานี่
ส่งก็ประมาณสัก700,000
ครับ ประมาณ
กลม
2-3 ล้านเยนที่ญี่ปุ่น
ๆล้อเป็นจะเป็นล้าน ไอ้เหี้ยล้อจะล้านเช่ไปด้านหลังครับพี่
เออ เฮ้ยแต่ทีเด็ดอีกอันนี้ดิ
อะไรเบรกเหรอเฮ้ยเบรกเพิ่ง
เบรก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 
โอ้โห
เห็นเบรก
นี่โหนี่ผมเห็นอยู่
เบร กนี่มีภูมิใจเสนอภูมิใจเสนอเลย
ยังไง
เรายังไงพี่
เอาคอนผลิตให้ Nismo โดยเฉพาะ ที่สนามแข่ง
ย่อฟาลคอนผลิตให้ Nismo
ใช่
โห
ในบ้านเราที่เห็นชุดนี้จริงๆมีไม่เกิน 1-2 คู่
ทำมาเพื่อรถแข่งด้วยป่ะ
ใช่ครับ
ทำมาเป็นแข่ง Group N มึงใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดหรือพวกซูเปอร์ไทคิวอ่ะนี่จานของมันด้วยเลย
ใช่ ครับ monoblock ก็ monoblock ก็ตีคู่ monoblock อยู่
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่วะมา
อ่า ว่ามาเลยพี่
ไม่ต่ำกว่า 4-5 แสน
นี่
มันหายากครับตัวนี้มันหายาก
คือรถพวกนี้ผมถามพี่นพหน่อย
จ้ะ
มันคุยกันที่ของครับถูกไหม
ใช่
คือการเล่น R33 การเล่น Skyline หรือเล่นรถ JDM ตอนนี้โอเคหนึ่งมันจะมีผู้เล่นคือผู้เล่น Standard
อืม
ผู้เล่นที่ไม่แต่งอะไรเลย
อ่า
Standard หมด Standard มันก็มาวัดกันอีกว่า ไฟหน้ากูเบิกใหม่นะปั๊มเบรกคาคิ
อ่า
อ่า
โมโต้กูเบิกใหม่นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
แม่งคือชิ้นสุดท้าย
ใช่ อ่า
ของเกาะอังกฤษนะแม่งคือชิ้นสุดท้ายของประเทศนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ อ่าก็เล่นกันอย่างนั้น
อืม
คราวนี้พอมาเป็นรถแต่งมันก็จะเหมือน
ใช่
standard อีก
อ่า
standard รถแต่งแบบตามมีตามเกิด
อ่าแต่งตามสำนัก
แต่งแบบนี้แล้วก็แต่งสำนักแล้วก็เบิกใหม่
ใช่
อ่า
แล้วสุดท้าย on top กว่านั้นคือเบิกใหม่ด้วยแล้วกูมี rare item ด้วย ข้างๆแล้วล้อแล้ว
ไล่มาถึงข้างหลังบั้นท้าย
บั้นท้ายมั้ง
บั้นท้ายครับ
บั้นท้าย
เป็นคนที่ชอบรถ 400R เพราะบั้นท้ายโดยเฉพาะเลยมันดูเหมือนแบบสาวมหาลัยดี
โอ้
แต่ผมว่าพอใส่กันชน400R
โห
มันดูสวยกว่าเคย
ดูเต็ม
มันดูเต็มขึ้นเยอะ
เปรียบเทียบแล้วเห็นภาพเลยพี่
กันชนเดิมมันจะแบบ
ครับ
โหนกๆนูน
อ่า
ใช่
ๆสั้นๆปุ้นๆเนาะ
แล้วยิ่งท่อตรงรุ่น 400R ยิ่งชอบเลย
อันนี้คือท่อ
ท่อ 400R ทั้งเส้นเลย
ข้างหน้าลงมาเลย
ข้างหน้าไปเลยตรงปากเทอร์โบเลย
มันมียี่ห้อไหมพี่
เป็นของ Nismo ผลิตให้
ให้สำหรับ 400R
400R โดยเฉพาะแต่ตัวนี้มันจะไม่มีปั๊มโลโก้ 400R นะแต่เพียงแต่
ทำได้ว่ามันจะเป็นคำว่า TI ป่ะ
ใช่ TI
ใช่ไหม
ถ้า TI ไม่ต่ำกว่า 200,000 ท่อไอเสียนะครับ ท่อคู่เลยดูสวยมากข้างล่างต้องยอม
ไอ้พวกปลายไทเทบ้านเรานี่
นี่ไทเททั้งเส้น
เออไทเท
ไทเทเนียม
ไทเท
มันจะเหมือนพวกซีจูนป่ะที่มันมี oil อะไรตรงเฟืองท้ายมีด้วยป่ะสีแล้วไม่มี
ไม่มี
หางหลัง
หางหลัง
อันนี้ 400R ป่ะ
หางหลัง 400 400R แท้ 400R แท้ 95,000
แค่ชิ้นนี้นะแค่ชิ้นนี้นะ
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ด้วย
อ้าว
แค่นี้นะ
ไม่ได้มาทั้งนี้เหรอ
แค่นี้
ข้างๆเดิม
ข้างๆเดิม
โอ้
ไม่มีของด้วย
ไม่มีของแล้วตอนนี้
สติกเกอร์แท้ป่ะ
สติกเกอร์
สติกเกอร์บ้านเรา
สติกเกอร์บ้านเรา
สติกเกอร์บ้านเราโอเค
พี่ณเดชน์รถบ้าน
เพราะว่ารู้ไหมถ้าสั่งสติกเกอร์แท้สั่งได้อันนี้
อ๋อ อืม
อืม
ไม่ใช่ปัญหาสั่งได้ แต่สติกเกอร์ที่เป็นของญี่ปุ่นน่ะ ถ้าเป็น 400R นะมันไม่มีผลิตแล้ว
ครับ
อืม
ถึงมีคนเก่าเก็บมันจะเหมือนเอาพีน่า
อ่ะฮะ
มันจะแปะไม่อยู่แล้ว
อืม
คราวนี้มาดูข้างในกันบ้างครับ
ดูข้างใน
โอ้โหข้างในมาเลย
นี่
โอเคก่อนถ่ายทำพี่นกเขาเพิ่งมานะครับแล้วเขาถอดพวงมาลัยอันนี้ธรรมดาคันนั้นจะใส่พวงมาลัย Nismo
ใช่อันนี้
แต่ไปอู่พี่นกเขาไม่อยากใส่
อืม
เขาก็เลยใส่พวงมาลัยเดิมเผื่อช่างเชิงจับ2คือเบาะพี่นกเพิ่งเปลี่ยน
ใช่ เพิ่งเปลี่ยน
เพิ่งเปลี่ยน
เพราะว่าตอนไปอู่ก็ใส่เบาะธรรมดาไปเพราะเดี๋ยวว่านู่นนี่นั่น
ใช่ เดี๋ยวเป็นรอยอะไรบ้าง
มีปัญหาเบาะ 400R เป็นอย่างนี้
พี่ โอ้โห
มันจะมาหน้าหลังเลยป่ะ 400R
เฉพาะคู่หน้า
อ่าฮะ
ข้างหลังก็จะเป็นลายผ้าตัวเดียวกันแต่หายากแล้วตอนนี้
เป็นแดง
โอ
ใช่
เป็นแดง
้
400R มันจะเป็นเหล็กอย่างนี้เลยป่ะครับพี่
ใช่ครับมือหมุนต้องเป็นโลโก้นี้เลย
ต้องเป็นเหล็ก
ต้องเป็นเหล็กใช่
แต่อันนี้พี่ซื้อมา second hand ถูกไหม
ใช่ถูกต้องฮะ
มันเลยขาดแบบนี้ถูกไหม
คู่ใหม่ๆตอนนั้นทุดงไปหมดแล้วครับ
อ่ะคู่นี้เลย
สภาพ นี้
second hand เลยสภาพนี้เลย
second hand ก่อนนะครับ
ครับ
สภาพนี้ก็ประมาณแสนกว่าบาทยังไม่มีของยังรับได้ยังรับได้
รับได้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 
เพราะเป็น Nismo นะ
เพราะเป็น
รับได้
เอ
Nismo
อยก400R
ใหม่ๆเลยแกะกล่อง
เห็นฟิล์มเคยขายอยู่ตอนนั้นเกือบ300,000กว่าบาท
เกือบ300,000
ฟิล์มชลบุรี
ใช่ครับ ใช่
เช็ดลูก มันจะอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย
คือกูพูดอะไรไม่ออกอะโก้นึกออก
ผมชิ้นครับพี่4 ชิ้น
หกชิ้นดีกว่าเออ
โอ้ยผมนี้โลโก้นี่โลโก้เก่าด้วยเป็นเหล็ก
ผมโลโก้เก่าเป็นเพจเหล็ก เป็นเพจเหล็ก
ครบชุดไม่ต่ำกว่า30,000ครับผมยังไม่มีของนะยังไม่มีของ
30,000
พวงมาลัยครับ
พวงอะไร
โอ้โหพวงมาลัยนี่พวงมาลัยคุณจะเสนอ
มันมี Gen 1 Gen 2อันนี้ที่จะใส่คันนี้ต้องเป็นของ 400R เลย
ตรงรุ่นเลยครับผมโลโก้เก่า
อ่าฮะ
วงนี้ต้องกี่บาทครับพี่
เท่าไหร่พี่
ไม่ต่ำกว่า50,000
ก็สูสีสูสี
ใช่
วิทยุ
ทำไม
วิทยุ
ไม่เคยเห็นนี่คือตรงรุ่นป่ะ
ตรงรุ่นตรงรุ่น
ตรงรุ่น 400R ใช้ได้อยู่ป่ะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
CD อ่านได้
อ่านได้
วิทยุคลื่นเขา
คืนเขาตอนนั้นบิดมาจากญี่ปุ่นอยู่ประมาณ โชคดีไม่แพงมาก20,000กว่าบาท
เฮ้ยไม่แพง
โอ้ 20,000ไม่แพงไม่แพงพี่
ไม่แพงไม่แพงต้องเลยจังหวะ
ตอนนี้ต้องมีหลายหมื่น
แต่บางคนเสี่ยงไม่อยากกดมาเขากลัวมันเสียอะไรเงี้ยแต่เราไม่
อืม
อุ้ย
กลัว
คนเล่นขนาดนี้ เสียไม่เป็นไร
เสียไม่เป็นไร
กูขอเสียบแล้วไปแล้วมันใช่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 ผมว่าชั่วโมงนี้ซ่อมได้ด้วย
ให้มีไว้ก่อน เออ
ซ่อมได้
ซ่อมได้ด้วย
ผมเห็นมีหัวเกียร์ด้วย Nismo ป่ะ
หัวเกียร์ Nismo ตรงรุ่นเลยปะ
ตรงรุ่นตรงรุ่นครับตรงรุ่น
โห
หัวเกียร์ไม่แพงมั้ง Nismo
ไม่แพงไม่แพงไม่ถึงหมื่น
อ่าโอเค
พอ Nismo คือแปลกอย่างหนึ่งโอโมริเนี่ย
ใช่มีหลายรุ่นเลย
บอกว่าไม่มีไม่ผลิตไม่ผลิตเดี๋ยวก็ผลิตออกมาอีก
อ่า อ่า
เหมือนพวงมาลัยเวอร์ชันล่าสุดอีกอย่างหนึ่งที่ใส่ไม่ทันนะครับคือหน้าจอ
ใช่หน้าจอ
หน้าจอ
จริง 400R ต้องเป็นแบบนี้
นี่ แบบนี้เลยครับ
มันจะเป็นดิจิตอลตรงนี้
โอ้
สตาร์ทมาจะมีคำว่า GTR
แจดิสโม
เป็นสีอะไรพี่สีฟ้าไหม
มันเป็นจอสี
เป็นจอสีเลยเป็นกราฟิกเลย
สีเลยเหรออ๋อสีเลยเหรอ
แต่ไม่ใช่สีทันสมัยนะมันเป็นสีแบบ
ยุคก่อนๆราคาพี่
โอ้โห
โอ้
แล้วตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนนะเห็นใน Yahoo 500,000 เยน
500,000 เยน
สภาพยังไม่รู้เลย
ก็150,000 150,000
150,000
150,000
200,000สมัยก่อน ผมอยู่กับพี่หนุ่ม TRR
อืม
มันจะมีไอ้บ้าเนี่ยเยอะมากเลยเมื่อก่อนขายกันอยู่10,000
อืม
กว่าบาท
อืม
ไม่มีคนซื้อเพราะคนจะกลัวว่า
อืม
จอเนี่ยเสียเปล่า
จอเสีย
ส่วนใหญ่จอแม่งไอตัวเม็ดมันแตกเม็ดหมึกมันแตก
แล้วก็ใช้ไม่
แล้ว
ใช่
ได้อืม
ก็ไม่ใช้กัน อ่ะสุดท้ายอ่ะจอนี้อาจจะเกินเอื้อมอัน Nismo ธรรมดา G-Shock
G-Shock
50,000
50,000
50,000
ก็ถือว่าโอเค
G-Shock มันจะมีหน้าขาวหน้าดำด้วยนะหน้าดำอยู่บนรถ
หน้าดำแพงกว่าหน้าขาวแต่เมื่อก่อนหน้าขาวแพงกว่าหน้าดำมึงเชื่อ่ป่ะ
ถูกต้อง ใช
อะไรวะเนี่ย
ตอนนั้นราคา Nismo ตั้งไอ้ขาวเนี่ย
เข้าใจ
แพงกว่าดำ
เออ
จริง
แต่ปัจจุบัน
ดำแวกกว่าขาว
ถูกเพราะจำนวนคนซื้อดำแม่งน้อยเว้ย
เออ
อืม
เออก็ดีเหมือนกันนะ
เชี่ยอันนี้ติ๊กเกอร์แท้ป่ะครับ
เอ่อ ทำงานบ้านเราแต่ของแท้อยู่นี่
อ๋อครับเป็นของโชว์
มีรุ่นพี่ให้มาพยายามจะทำให้ได้แต่ทำไม่เหมือนสักทีอยากจะติดตอนขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อ
มันต้องอยู่อย่างนี้
ต้องอย่างนี้
อืม ต้องอย่างนี้ original
เท่าไหร่ครับ
ตอนนั้น ได้เพราะเสน่หา
ได้เพราะเสน่หา
เอาราคาไม่ต้องเสน่หาเอาราคาแบบวันนี้คนอยากจะได้อะซื้ออะ
หาไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ต่ำกว่า2-3 หมื่นได้นะไม่มีแล้ว
เบิกไม่มีแล้ว วางกันนะครับพี่ผม ไม่ได้เอาติดไม้ติดมือกลับไปนะครับพี่อ่ะที่จุดบุหรี่
มีติดไม้ติดมือกับบ้าน เอออันนี้
อ่าชลบุรีสงสัยอยู่
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกนะครับคนที่รับชมคลิปนี้อยู่แล้วบอกว่าที่จุดบุหรี่ก็คือที่จุดบุหรี่ไง
ราคา อืม
อืม
ปัจจุบันไม่มีแล้วก็จะเป็นกลมๆธรรมดาหรือปัจจุบันเป็น USB ไปแล้ว
ปกติ เออ
จะบอกว่าแพงที่สุดในโลกไม่ได้เพราะในโลกอาจจะมีแพงกว่านี้แต่แพงที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นรถญี่ปุ่นมามันคือไอ้บ้านี่
เออเราไม่รู้
Nismo
ครับ
อืม
อันเท่าไหร่ครับ
สีเหลืองแพงกว่าสีแดง
ฮะ
30,000
แล้วแดงโลโก้เก่าอ่ะ
15,000
โอ้โห มึงมีเหรอ
แป๊บ
อาจจะไปไหนไปไหน
ร้อน 15,000โอ้ยร้อนตังจริงว่ะ
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเลย
โอ้นี่ได้30,000เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
มันสวยกับสีเหลืองหายากบางคนจะเอาไปพ่นแต่พ่นไม่เหมือน
ยังไงก็ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
นี่30,000 บาท
ติดอย่างเดียวไม่ได้เอามา
โอ้โห
เหนื่อยฟรีไอ้สวยสาววิ่งไป
เหนื่อยฟรี
ไอที่อยู่ในรถอ่ะมันเป็นไอตัวหมาป่าพี่
เลย
อ๋อ
โอ้ย
นึกว่า Nismo มา15,000วางนี่เลยช่วงนี้ร้อนเงินอยู่
รับจบเลยรับจบเลย
หัวเกียร์ครับอันนี้รุ่นเก่าแน่นอน
รุ่นเก่าแน่นอน
ผมไม่จับตรงนี้นะครับเพราะลอกอันเนี้ยถ้าเบิกใหม่โอโมริมันก็จะเป็นอย่างนั้นเป็นกระโดงกระโปรงอย่างนั้น
ใช่
เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ไอ้นั่น 3-4 พัน
ขออนุญาตนะพี่
ใช่
อันนี้เท่าไหร่พี่ เป็นหมื่นเนาะ
10,000
10,000
10,000
เป็นหมื่นเป็นหมื่นฝาล้อนี้ Nismo
ครับ
โอ้โหใส่ชามไหม
GT4 รุ่นที่เป็น Center Lock
ใช่
อ่าฮะ
ที่ทำเลียนแบบล้อรถแข่ง
อ่า
ใช่
JGTC
อันนี้แปะเข้าไป
GT4 จะมีรุ่นที่ไม่มีโชว์รูน็อตกับฝาปิด
อ่า
ใช่
เมื่อก่อนคนฝาปิดไม่เล่น ล้ออะไรอ่ะ
อืม
ใส่โคตรติ๋มเลย
<laughs>
แล้วสีฟอสก็ไม่มี
เออ
จริง
ให้สีเทาดำใส่สีฟอสดีกว่าเลทำ
ใช่ เท่เยอะ
ตอนนี้ไอ้บ้านนี่แพงกว่า
แพงกว่า
ฝาอย่างเดียวกี่บาทพี่
55,000
55,000
เปิดฝาโปร่งหน่อยพี่
ไปแรงอยู่วะ
บาละล้านไอ้เหี้ยมึงจะวางกอกกักกอกกักไม่ได้
อืม
modify อะไรบ้างครับพี่เครื่อง
โมดิฟายป่ะพี่
ครบหมด
Nismo หรือว่าเครื่องบ้านเรา
เครื่องบ้านเราครับ
เครื่องบ้านเรา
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 แต่พิเศษตรงที่เป็น รุ่นพี่ ที่น่ารักคนหนึ่ง ให้แบ่งเทอร์โบมาเทอร์โบเป็นพิเศษเป็น Nismo เลอมังโดยเฉพาะเลย
ไอตัว 40 ปีป่ะ
ใช่
โห
โอเค เครื่องอาจจะไม่ใช่ S2 S1
อ่า
ครับ
เพราะผมเคยไปถ่าย สายป่าน
สายป่านที่
อ
ที่ญี่ปุ่
ญี่ปุ่น
ืม
นไอ้นั่น 2 คันที่จอดแม่งรถโอโมริทั้งคู่
จริง
ใช่
เห็นแล้วครับ
แล้วรถวิ่งหลักหมื่น คันนี้ก็เป็นในสไตล์ทำให้ใกล้เคียงกับแบบนั้นนะครับ
ครับ
แต่จริงๆค้ำ
คำจริงๆต้องเป็น Nismo ซื้อแล้
เป็น Nismo ซื้อแล้วแต่ไม่ได้
ซื้อแล้ว
วแต่ใส่ไม่แต่มาไม่ทัน
ใส่ อืม
เอาก่อนไมล์อันนี้เท่าไหร่ที่คารถอยู่เนี่ย
50,000
แล้วไอ้ Nismo ที่พี่ซื้อวันนี้แล้วมาไม่ทันที่พี่เดินหงุดหงิดงุ่นง่านจะเดินเตะกองทรายอยู่ตรงนี้
390,000
300,000ก็จริงๆแล้วอะคล้ายๆกันอะกูใส่อนละ50,000ก็ได้นะ
ไม่คุย
ไม่คุยเลยใช่ไหม
อาจจะพูดยากนะครับคนเราชอบไม่เหมือนกันคน
แพงจริง
อืม
เราชอบไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่
ถามกันตรงๆครับพี่เนี่ยนะที่เป็นพี่เป็น Skyline Lover 400R แท้ๆในบ้านเรามีไหมครับ
เคยมีรุ่นพี่บอกมาพยายามจะเอาเข้ามาตอนนั้นแต่ดัน เอาเข้ามาไม่ได้ซื้อแล้ว แต่บ้านเราจริงๆไม่มีนะครับ
แบบนี้ที่เป็นreplica แบบนี้มีพี่นพหนึ่งมีใครอีกคนหนึ่งมีพี่เปิ้ล
พี่เอ็ม
พี่เปิ้ล
พี่เอ็ม
สีแดงเอ็มวาซาบิ
เอ็ม
พี่ฮัท
พี่ฮาร์ด
พี่ฮาร์ด
มีใครอีกที่เต็มๆแบบนี้ตูนไหมตูนผมไหม
ได้ได้
สุรตาอีกคนหนึ่ง
ใช่
สีม่วงสวย
5 คนมันมีกี่คันในโลกครับประวัติของ 400R
44คันหรือเปล่าครับ
44 คันในโลก
44คัน
แต่ก็พูดยากอีกเนาะเพราะ Nismo เองก็สามารถมีเขาเรียกว่ามีของมาขาย
เป็น restore ใหม่ได้
ต่อให้ Nismo บอกว่าคุณต้องเป็นเจ้าของ 400R เท่านั้น
อืม
คุณถึงจะมีสิทธิ์ซื้อ part พวกนี้ได้อันนี้เรื่องจริงถูกไหมพี่
เรื่องจริงครับเรื่องจริง
ด้วยความอัจฉริยภาพของพ่อค้าทั่วโลก ก็จะไปแอบถ่ายรูปตาม museum
เออ
อืม
ถ่ายเพจ
เออ
ถ่ายอะไร
แล้วก็ส่งไป
แล้วก็ส่งไป
ใช่ใช่
แต่ Nismo ไม่โง่แล้วนะครับสายป่านบอกผมนะ
เออ
ในตัวถังนี้ถือว่า 1 2 3 4 พี่นพเบิกไปแล้ว
เออ
อืม
แล้วอยู่ดีไอโก้ from Thailand
เออ
1 2 3 4 อีก Nismo ไม่ส่งให้ผมนะ
อ๋
แล้วคนซวยจะเป็นถึงนี่ด้วยนะว่ามา
อื ม
มาได้ไง
VIN number ซ้ำแบบนี้ได้ยังไง
อืม
คันนี้ครับ step ต่อไปเสร็จจากตรงนี้จะกลับไปอู่เครื่องเหรอ
อูสี
อู่สี
อูเครื่องเสร็จแล้วครับ
เครื่องเสร็จแล้ว
พูดถึงเรื่องสี
ครับ
ยังไม่คุยเรื่องราคาเรื่องสีเลย
อืม
อืม
สีคันนี้พี่โดนไปกี่รอบแล้วครับ
สองรอบ
ทำทั้งหมด 2รอบรอบแรกกี่บาทครับ
250,000
รอบแรก 250,000 ทำอะไรบ้างครับ 250,000 ปิ้งเปิ้ง
ใช่
รอบที่2ครับ
ก็ต้องไปมาสเตอร์พีซต่อ
Masterpiece พี่แชมป์ครับโดยเท่าไหร่ครับ
เนี่ย
Masterpiece
เดี๋ยวกำลังให้แชมป์ตีราคาอยู่
ได้ตีราคา
รอบนี้รอบสุดท้ายละ
รอบที่ 2อ่ะ
เออ
รอบที่สองพอละ
อ๋อทำไปรอบเดียวเอง
อ่า
ทำเป็นรอบเดียว
รอบนี้กำลังจะไปรอบที่
ใช่
ใช่
2รอบนี้ก็น่าจะโดนแชมป์อีกสักประมาณไม่น่าเกินแสน
ยอด
คิ้วยางทั้งคันก็เปลี่ยนใหม่หมด
เท่าไหร่
เกือบ200,000
ก็เท่ากับคันนู้น
เท่ากับคันนู้น
พอๆกัน
ใช่
10 ล้านทะลุอ่ะคันนี้
ใช่
ทะลุราคาขึ้นเรื่อยๆคนที่มีคุณพ่อผมว่ามีตัวละครลับเยอะคุณพ่อมีจอดอยู่ที่บ้านไม่เคยขับรถคุณปู่รถอะไรก็ว่าไปท่านเก็บไว้นะครับท่านไม่ต้อง
ขึ้นอยู่แล้ว อืม อืม ใช่
restore ก็ได้ท่านเก็บเอาไว้แบบ ให้ดีๆหน่อยอ่ะ
อ่า
ถ้าวันนี้ท่านดูคลิปท่านยกสามขาลอยไว้เลยหาผ้าคลุมจอบบนพื้นซีเมนต์อย่า
ใช่
อืม
ให้เปียกวันหนึ่งก็มีราคานะผมว่าแม่งดีกว่าสะสมเงินในธนาคารนะ
ใช่ หรือท่านไม่รู้ว่าจะทำไง inbox มาหาเรา
เราก็จะมาขายพี่นพ
ใช่
แล้วเราก็จะบวกยอดกันไปไม่มีอะไร
เออ
ได้
ยาก
ไม่มีอะไรยากครับ
ถ้าพี่นพไม่ได้เราก็จะบวกไปหา JC
ใช่ฮะ
เราก็จะบวกไปหาแฟนนรกเราก็จะไปเรื่อยๆไปมงกลมไป
ไล่ไปเรื่อย เออ
แล้วสักวันนึงก็ต้องมีคนผมว่ามี
มี
ตอนนี้มี R33 ในครอบครองกี่คันพี่
สามคัน
สามคัน
คันนี้ 400R
สีละอา
สีบรอนซ์เงิน
สีบอลเงิน
ก็ 400R อยู่เหรอ
สีละไอครับ
แล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ
400อ่ะ
สีเหลือง
สีเหลือง
เป็น
สีละอาเหมือนกัน
โอ้โห
ตกคันหนึ่ง10 ล้าน
เออ
3 คันก็30ละ
ถ้ามีคนมาขอซื้อต่ออยากจะขายบ้างไหมพี่
ก็ต้องดู คนซื้อก่อนว่าเขา
นี่
ชอบคอนเซปต์ของเราไหมอะไรอย่างนี้เขาชอบ
อืม
รายละเอียดอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องดูรายละเอียดด้วย
S14 มีกี่คันฮะ
สอง
สองคัน
คันหนึ่งเป็น Standard
Standard
อีกคันหนึ่งเป็น
Nismo
GT 300 อ๋อคันที่เราเคยถ่ายไป
ถูกต้องครับ
เออ
Supra
Supra เหลือหนึ่งคัน
เหลือ1คัน Standard
ชุดแต่งเต็มคันนี้
ชุดแต่งของ
ทามอน
มีอะไรอีกไหมเซเว่น
เซเว่นมี
RE Super G นี่
ใช่
เสร็จยังกันหลายปีแล้วนะ
วันเสาร์นี้ส่งแล้วครับแชมป์มาสเตอร์พีซส่งให้แล้ววันนี้วันเสาร์
เหรอ
AD คิดตัวแรก
เอาจริงเหรอ
สุดยอด
เก่ากว่าตัวไอโต้อีก
โอ้โห
ตัวที่ของพี่เป็นไฟ ยาวงี้
ใช่
ลึกเลยอ่ะ
หางสลิง
ใช่ครับหาสลิงล้อ RE ด้วย
ล้อ RE Super G
ล้อไอด้วย
ขอบ18
ขอบ 18 หายากหน้า 8 หลัง
หายากถูกต้อง
โอ้โห
9 ล้อ RE คือล้อที่เดสมอนเป็นคนทำให้นะครับ
เออบานไหมคันนั้นบานไหม
บาน
คันนั้นบางงั้นจองคิวเลย
เดี๋ยวจองคิวเลย
วันเสาร์นี้มาเหรอ
วันเสาร์นี้มา
เออ
วิ่งได้แล้วหรือยัง
วิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วครับอยู่ช่วง run-in อยู่ตอนนี้
นี่ได้แล้ว อ๋อ
เรียบร้อยหมดแล้ว
เสาร์นี้พี่เสร็จพี่กิ้งหาผมเลยนะ
ได้
ไลน์หาผมก็ได้
เดี๋ยวรถบานปลายต่อเลย
บอกแชมป์เลย
เออ ใช่
รถบานปลายต่อเลยเอาแล้วท่านผู้ชมครับราคาทั้งหมดในรถบานปลาย
ใช่
เราไม่รวมนะครับท่านไปรวมกันเอาเองตั้งแต่ตึ้ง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 กันมานะครับส่วนใครที่จะมา
อยากรู้ก็ไปรวมเอง ว่าเท่าไหร่
รับประทานอาหารที่นี่ชื่อครัวอะไรฮะ
อ่า
ครัวอมออมครับ
อมออม
โอมออม
อร่อยทุกอย่าง
ที่บอกท่านมากินอาหารอร่อย
ถามได้ถามได้
อาหารอร่อยที่สำคัญที่สุดคนบ้ารถ
เออ
พออาหารอร่อยเสร็จท่านเดินเข้ามาท่านเดิน
อ่า
แต่ต้องขอพี่นพหน่อยนะ
โฉบมา ขอหน่อยขอหน่อยแต่กระจกมันล็อกอยู่แล้วแหละ
เออ ใช่
ท่านเดินโฉบเข้ามา
เออ
ดูรถ
ใช่
ก็คุ้มแล้วพอรถพวกนี้ก็จะจอดอยู่ห้องนี้
ใช่
ครับ
จอดในห้องนี้จอดเรียงสวยเลยก็คุ้มแล้วแต่ถ้าท่านจะ
เออ
insight หน่อยก็ถ้าเจอพี่นพก็อาจจะขออนุญาตพี่นพก่อน
ฮะ ใช่
ขอทีมงานฝั่งนู้นเขาไม่ทราบนะครับเขาไม่ให้ท่านอยู่แล้วถ้าเจอพี่นพท่านก็ขอพี่นพท่านเขาให้เข้ามาดูคุ้มฝากกันไว้ด้วยแล้วก็มีก่อสร้างของพี่เชื่อนะ
เจอคนงานตีนะกูบอกเลย ไปด้วย
วิเชียรเคหพันธ์นกแอนครับผม 2001
อ่า
รังสิตคลองสามท่าน
คลอง
รังสิตคลอง
จะก่อสร้าง
สาม
สาม
อะไรท่านติดต่อได้เลยนะเดี๋ยวพี่ดินขึ้นข้างล่างนี้นะทั้งสองร้านนะทั้งร้านอาหารแล้วก็ทั้งร้านขายอะไรก่อสร้างนะครับ
มาอุดหนุนได้ ใช่ ถูกต้อง
ท่านมาอุดหนุนกันได้วันนี้พี่นพพาเรามาดูสิ่งที่ภาคภูมิใจผมเรียกอย่างนี้บานปลายแต่มีความสุข
ใช่
อ่า
ถูก
ไม่ได้บานปลายแล้วเป็นทุกข์
อืม
มันค่อยๆซื้อทีละชิ้นทีละชิ้นทีละ
ใช่
อืม
ชิ้น
สะสมไปเรื่อย
มันเหมือนกับตามล่าหาสมบัตินะ
ใช่ครับ
ได้มาก็มีความสุขได้มาก็มีความสุข
ๆใช่
ได้มาก็แล้วพี่นพเองก็เป็นคนสไตล์เดียวกับผมคือซื้อของมา เฮ้ยมันไม่ได้สวยที่สุดหรอกแต่มันเป็นความภาคภูมิใจมันเป็นมือสองเฮ้ยมันเป็นไรอาจจะสวยเท่าของอาจารย์เปิ้ลเขาไม่ได้แต่เราก็เอาเว้ย
อ่า เพราะบางอย่างมันก็หายาก
อืม
เราไม่ได้เดือดร้อนเนี่ยเอาเท่านี้ก็
นะ
ใช่
พอใช่ไหมก็สนุกสนานกันไปทำงานเก็บเงินก็ค่อยซื้อกันใหม่ของพวกนี้มีเงินซื้อได้ทุกอย่างแต่ว่ามันก็แพงขึ้นเนาะ
ครับ ใช่ ดูไว้ให้เป็นกำลังใจในการทำงาน
เป็นกำลังใจทำรถแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับทุกท่านที่ทำรถกันอยู่
อ่า
แล้วกำลังบานปลาย
ใช่
ไปเรื่อยๆแต่บานปลายขอให้ท่านบานปลายอย่างมีความสุขแล้วก็
ต้อง
ใช่
สนุกกับการบานปลายนะครับขอบคุณพี่นพด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่นพขอบคุณครับขอบคุณครับ
เช่ขอบคุณสปอนเซอร์
ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับอัลฟาเทคครับกล่องซุปเปอร์สตอมแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าสปาร์คทีครับสนใจติดต่อนี่ด้านล่างได้เลย
ครับผม ด้านล่างนี้เลยนะครับบานปลายคันต่อไป
อ่า
แน่ๆพี่นพติดหนี้ผมอยู่
RX7
i7
เดี๋ยวจะมาไป
เราจะมาบานปลาย i7 แต่คันต่อไปยังเป็นใครทีเด็ดอยู่เหมือนกัน
เออ
อันนี้ก็อยู่ไกลแต่ก็ต้องไป
อยู่ไกล ใช่
รถบ้านๆท่านเคยเห็นกันแน่นอนพบกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ